เรื่องของ ภิกษุ หรือสมณะ ภิกษุในพระพุทธศาสนา เกิดขึ้นมาด้วย เจตนาหรือว่าด้วยความประสงค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ประกาศพระสัทธรรม เมื่อพระองค์ได้ประกาศพระสัทธรรมแล้ว มีผู้รู้ตาม ผู้รู้ตามเหล่านั้น เรียกว่าเป็นสมณะ หรือเป็น ภิกษุนะภิกษุนั้นเป็นภาษาไทย แต่ภาษาบาลี เรียกว่าภิกขุ ภิกษุหรือว่าภิกขุนั้นแปลว่าผู้เห็นภัย ผู้เห็นภัยเห็นโทษ ในสังสารวัฏ ภิกษุนั้นต้องเป็นผู้ ตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติเพื่อลดละเลิก เพื่อความบริสุทธิ์หมดจด สถานที่อยู่ ของภิกษุในสมัยก่อน ท่านได้อนุญาตให้ภิกษุอยู่ โคนไม้หนึ่ง เรือนว่างหนึ่ง ป่าชัดหนึ่ง ล้อมฟางหนึ่ง นี่ถือว่าเป็นเสนาสนะ ของภิกษุ ในสมัยก่อน อยู่ตามโคนไม้ อยู่ตามป่าตามถ้ำที่ไม่มีผู้คน หลีกเล้นอยู่ อยู่เรือนว่าง เรือนว่างก็เหมือนกับขนำ ตามท้องไร่ท้องนาที่ชาวบ้านเขาไม่อยู่ ชาวบ้านอาจจะสร้างไว้เป็นที่พัก ภิกษุผ่านไปก็อาศัยพักเพียงชั่ว ค่ำชั่วคืน ป่าชัดก็คือเป็นป่าที่ป่าละเมาะ ป่าไม่ใหญ่ ล้อมฟางก็คือกองฟาง ที่ เขาเก็บฟางแล้วเขาเก็บฟางไว้นะพระอาจจะไปอยู่ไปอาศัย เพียงชั่วคราว แล้วก็ผ่านไป นี่คือที่อยู่หรือเรียกว่าเสนาสนะ ของพระสงฆ์ ในสมัยก่อน แต่ในสมัยปัจจุบัน ที่อยู่ของพระสงฆ์ก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะเราก็จะเห็นว่า ญาติโยมก็จะสร้างเสนาสนะ คือกุฏิวิหาร บางทีก็ใหญ่โต บางทีก็มีของใช้ของประดับมากมาย สวยสดงดงามใหญ่โต ก็ตามแต่กำลังศรัทธาของโยม การอยู่การอาศัยของพระในสมัยปัจจุบันก็เลย มีความแตกต่างหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปจากในสมัยก่อน ดังนั้นก็เป็นไปตามยุคตามสมัยดังนี้ ขอความสุขความเจริญทั้งหลายจงบังเกิดมีกับท่านทั้งหลาย ขอเจริญพร